ถึงพี่เฟย์พี่ปั้น หนูเด็กหญิงกนิกาแกมภู หนูอยากชวนพี่เฟย์พี่ปั้นมาเที่ยวเชียงคาน มีวิวสวยมากเลยค่ะ และหนูอยากชวนพี่เฟย์พี่ปั้นมาทำมะพร้าวแก้วกันค่ะ คุณยายหนูทำอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวหนูจะสอนพี่เฟย์พี่ปั้นทำมะพร้าวแก้วเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้นะคะเราก็มาเยือนกันที่เมืองเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ พร้อมกับจดหมายที่น้องๆได้ส่งมาให้กับพวกเราในวันนี้
โอ้โห เราได้ใส่บาตรทำบุญกันตั้งแต่เช้าเนี่ยอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะน้องปั้น
แต่ก็แอบน่าสงสัยนะพี่เฟย์ว่าทำไมที่นี่ถึงตักบาตรด้วยข้าวเหนียว แล้วทำไมไม่ตักบาตรด้วยกับข้าวล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ที่เราต้องใส่เฉพาะข้าวเหนียวเนี่ยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิมนะครับของทางคนเชียงคาน
ค่ะ
เมืองเชียงคานเป็นเมืองพักผ่อนนะครับ ไม่ได้มีวิถีชีวิตที่เร่งรีบเหมือนที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นคนที่มาใส่บาตรข้าวเหนียวเนี่ยเราก็จะแนะนำนักท่องเที่ยวนะครับ ให้ใส่ข้าวเหนียวนะครับ อาจจะมีขนมบ้าง แต่กับข้าวเนี่ยนะครับ เราจะนำไปถวายที่วัด เรียกว่าการไปจังหันนะครับ
การไปจังหัน
จึง
จังหัน
ใช่ครับผมถึงจะเป็น เสร็จพิธีการในการทำบุญนะครับ เพราะว่าวิถีชีวิตชุมชนเนี่ยเป็นวิถีที่เรียบง่ายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเอากับข้าวไปถวายที่วัดไปกับพี่ไหม
ไป
ไป
ไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ว
ที่
เราจะไปถวายกับข้าวที่วัดไหนเหรอคะ
ครับ ที่วัดมหาธาตุนะครับ
อือหือค่ะ
ไป
ไปเดี๋ยวนะอูจะพาไปวัดทีนี้
ไปทางไหนคะ
ไปทางนี้
มันมีรถอะไรนะคะน้องวัน
สกายแลบ
เดี๋ยวนั่งด้วยเหรอ
พี่เฟพี่ป้าน
ใช่ค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
นี่น้องกิฟนี่คะที่เคยมาทำขนมลอดช่องคุกกงอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโอ
ตอน้นี้พี่เวย์กับพี่ป้านกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อพอดีพวกเรากำลังจะไป ใส่กับข้าวค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะน้องปั้น
การไปจังหัน
ใส่จังหันไปจังหันนะคะแล้ว
ใช่
ครับ
นี่มาเที่ยวกันเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อเช้าก็มาตักบาตรกันค่ะตอนเช้าค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
งั้นน้องกิ๊ฟไปจังหันด้วยกันไหมคะ
คุณแม่ค่ะหนูขอไปจังหันกับพี่เบบี้บ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะฝากด้วยนะคะฝาก
ได้เลยค่ะคุณแม่คุณพ่อไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวเฟย์กับน้องปั้นนี่จะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ฝากน้องด้วยค่ะ
ไป
ไป
เดี๋ยวเราไปจ้าหันถือไหม
มาเดี๋ยวนะอูจะพามาดู บ้านไม้เก่าที่ถนนชายโขงของเชียงคานนะครับ
ค่ะ
ก็คนที่อยู่ที่เนี่ยก็จะเป็นคนพื้นถิ่นนะครับที่ประกอบอาชีพที่เรา มีการค้าขายทางน้ำเมื่อก่อนเส้นชายโขงเนี่ยเจริญมากเลย เดี๋ยวน้าอูจะพาแวะมาดูการทำผ้าห่มนวมสักแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะครับผ้าห่มนวมเหรอคะ
เคยเห็นกันหรือยัง
น้องปั้นคะนี่ไงคะ เฮ้ยฝ้าย
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เฟย์ที่คุณตาเขียวบอกเราไงคะว่าที่เชียงคานเนี่ยมีการทำผ้าห่มฝ้ายด้วย นี่นะคะเป็นปุยเลย
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวน้าอูพามาดูใกล้ๆ
เข้าไปกันเลย
เราเพิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พา น้องๆมาเบิ่งการทำผ้านวมครับ
คุณป้าคะ วันหนึ่งนี่ทำได้กี่ผืนนะคะ
โอ้โห
ฮะ วันหนึ่งได้ 4-5 ผืน
สารอย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้โหคุณป้าเก่งนะพี่เฟย์
แล้วสานกี่รอบอะคะ 2 รอบ
My God
สองรอบแต่หน้าหนึ่งเนี่ยต้องสานถึง4 รอบด้วยกัน
โอ้ยแค่ฟังก็จะหลับ
ลองทำดูไหม
ลองค่ะ
ลองทำดูไหม
นุ่มมากเลยครับ
เร็วๆหน่อยทำเร็วๆหน่อย
นุ่มไหม
นุ่มมากเลยครับพี่ปั้น
ทำเร็วๆใช่ไหมคะ
ลองทำเลยค่ะ
นี่ คุณป้าคะผ้าห่มนวมที่นี่เนี่ยค่ะทำด้วยมือทุกผืนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ต้องใส่ใจแล้วก็อดทน
แล้วถ้าผิดแล้วเป็นไรไหมอะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเริ่มใหม่
ฝ้ายเนี่ยที่เป็นสินค้าพื้นเมืองของทางเชียงคานเนี่ย จะมีทั้งในเรื่องของภูมิปัญญานะครับเมื่อก่อนนะอูก็ตัวเล็กๆอย่างนี้แหละใช้ผืนเดียวจนโตเลย
จริงเหรอคะ
นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ประมาณ
ผืนหนึ่งอยู่สักเป็น10 ปีเลยนะลูก ป้าเดี๋ยวเราได้เวลาแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันไปจังหัน
ฮะใช่ค่ะพวกเราลืมไปเลยค่ะ
ลืมไปกันเลยนะครับ
ขออนุญาตลาคุณนายอีกทีหนึ่ง
ค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อ
คนละลายเด้อ เดี๋ยวพวกเราจะมาช่วยใหม่นะคะ ค่ะ
ดีจังเลยนะคะระหว่างที่เราเดินไปวัดเนี่ยก็ได้ชมบรรยากาศของเมืองเชียงคานด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อาจจะถึงวัดแล้วปะ
อ๋อได้เลยค่ะนะโอ้
นี่งั้นเดี๋ยวนะอู่นำพวกเราไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะผมจะพามาที่วัด กับข้าวก็เดี๋ยวใส่ลงในบาตรเลยก็ได้ครับตรงนี้ ที่เอาที่ตรวจน้ำมาครับด้านหลัง
กันได้ เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุ
เมื่อกี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ไปทำบุญตักบาตรกันแล้วก็ได้มาเข้าวัดนะคะกรวดน้ำอะไรแบบนี้แล้วก็อิ่มใจกันไปแล้วแต่เรายังไม่อิ่มท้องอะค่ะ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่อิ่มท้องเนี่ยเดี๋ยวเช้าๆอย่างนี้นะเดี๋ยวนาอูจะพาไปกินปลาท่องโก
โอ้ยของชอบหนูเลยค่ะ
แต่ทีนี้ปลาท่องโกที่เชียงคานเนี่ยเป็นปลาท่องโกยัดไส้
ปลาท่องโกยัดไส้
ยัดไส้
ใช่
ยัดไส้เข้าไปเลยเหรอ
ใช่ยัดไส้เข้าไปเลยเดี๋ยวนาอูพาไปเลยป่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
ไปกัน
ปลาท่องโกยัดไส้
ต้องยัดไส้น้องปั้นด้วยนะคะ
โอ้ยพูดแล้วหิวขึ้นมาในทันที
เดี๋ยวนะอูพามาดู นี่เป็นร้านปลาท่องโกยัดไส้ที่น้าอูเล่าให้ฟัง วันนี้มี4ไส้นะครับเหลือ2
อ๋อเหรอ
หมูสับหมูแดงวันนี้เอากี่ไส้ดีจ๊ะ
เอาสองไส้เลย
ฉันสองไส้เลย
เอา 2
ค่ะ
แล้วกันค่ะ
ไส้เอาไส้หนูด้วยเนาะ
โอ้
อย่างละ เอาอย่างละแมนครับ
อ๋อแมนคือใช่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ
มาเดี๋ยวเดินไปหลังร้านกัน
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
เฮ้ยจะน่ากินขนาดไหนคะเนี่ย อุ้ย
อ้าวมาแล้ว
โห
เป็นไงน่าอร่อยไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาน้องปั้น
น่าอร่อยไหมลองชิมดูนะ
อันนี้นี่น่าจะเป็นหมูแดงหรือเปล่าคะ
เราต้องลองชิมดูสิลูก
ให้น้องๆชิมก่อนก็ได้นะคะความจริงอ่ะ
อ้ำ
แม่แม่ จิ้มด้วยค่ะน้องปั้น
โอ้นี่ใช้มือเลยเหรอเนี่ยโอ้นี่ของแท้ของแท้
โหอร่อยค่ะ
ทานเยอะๆทานเยอะๆ เช้าๆก็จะทานกันอย่างเงี้ยครับเป็น ของกินที่อยู่คู่กับตลาดเชียงคาน
ไม่สงสัยเลยนะคะว่าปลาต้องโกยัดไส้เนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของคนเชียงคานที่นี่ แล้วเดี๋ยวเรามีของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือขนมมะพร้าวแก้วนั่นเองค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำมะพร้าวแก้วกันดีกว่าเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณน้าอู่มากๆเลยค่ะ ที่พาพวกเรามากินของขึ้นชื่อของคนเชียงคานที่นี่นะคะ นั่นก็คือปลาต้องโกยัดไส้นั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แต่กินให้หมดกันได้ไหมคะเหลือ2 ชิ้นเอง
ลุยเลยลูก
ไม่กินหรองั้นพี่แฟกกินหมดเลยนะ
กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้มีแรง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
Khanomthaiอะไรเอ่ย เริ่มลุย
เข้าไปหาน้องๆกันดีกว่าค่ะน้องปั้น
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่เฟย์กับพี่ปั้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
โอ้โห
โหมาอยู่แล้วค่ะ
ต้องมาแน่นอนค่ะ แล้วนี่นะคะ พวกพี่ๆสองคนเนี่ยก็พาน้องๆอีกสองคนมาด้วยค่ะ นี่น้องเจ
คนนี้ชื่อเจค่ะคนนี้ชื่อกิฟ
คนนี้ชื่อ น้องกิฟค่ะ แล้ว นี่มะพร้าวแก้วนี่น่ากินมากๆเลยนะคะ เห็นเขียนจดหมายมาบอกกัน งั้นเดี๋ยว <laughs> ขอชิมเป็นอย่างแรกได้ไหมคะ
น่าอร่อยขอบคุณค่ะ
หนูกินด้วย
โอ้โหน้องเจชิ้นใหญ่เลย ของพี่เฟย์ชิม
อร่อยไหมครับ พอดีคุณยายทำมะพร้าวเดี๋ยวเข้าไปดูคุณยายเลยครับ
อร่อยค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ไปกันเลยดีกว่านะคะ นี่
คุณยายผมพาพี่เฟย์กับ พี่ปั้นมาทำมะพร้าวแก้ว
เนี่ยคุณยายตีค่ะคุณยายคุณหนูค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะมาช่วยคุณยายทำมะพร้าวเหรือคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้เก่งจังเลยลงมือทำเลย ให้คนนี้สอน
น้องอิ๋วแค่เป็นด้วยเหรอครับ
เออ
เป็นครับ
เอาลงมือทำให้เพื่อนดู
ไหนลองแค่ให้พี่เฟย์ดูหน่อยได้ไหม
เอาถ้ามันอ่อนเอาตายางนะลูกนะ แคะเลย เออ
โหต้องใช้แรงเยอะมากๆเลยนะคะ
พี่ๆครับเคยทำกันไหมครับเดี๋ยวผมสอน
ไม่เคยเลยครับแล้วน้องกิ๊ฟเคยทำแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เจล่ะ ไม่เคยหมดเลยถ้างั้นต้องให้น้องกิ๊ฟสอนแล้วล่ะครับ
ค่ะ
เรา อ่อนกับแข็งเวลาไม้อ่อนเราจะเอาไม้
ไม่พายใช่ไหมพายถ้าอ่อน
พายอ่อนใช้ครับ
เอาเถิบเข้าไปใกล้ๆ
เป็นไงครับเจ
โหง่ายมาก
ยากไหม
ไม่ยากเลยครับพี่เฟย์
จริงยากหน่อยนะคะ
โอ้
แข็งครับ
เวลาชอบเราต้องเน้นไปหากะลา
มะพร้าวแก้วใช้แต่มะพร้าวอ่อนเหรอ
ค่ะใช้มะพร้าวอ่อนคนที่หามาให้เขาต้องรู้ขนาดที่ว่า พอดีทำแก่ไปก็เอาไม่ได้เขาต้องคัด A ขึ้นไปหาไอ้พวกเส้นนะมันจะเป็นรุ่นหนัง
ค่อยๆ
ได้แล้วค่ะแทมแบ้
ฮัลโหลค่ะ
อึ๊บ มันแทะไม่ได้
โอ้ยทำไมตัวเล็กกว่าพี่เฟย์แต่ทำไมแรงเยอะกว่าพี่เฟย์อะสงสัยกินมะพร้าวแก้วเยอะ ได้แล้ว นี่ค่ะ
โอ้แล้วเราแงะเสร็จแล้วนี่เราต้องเอาไปทำอะไรต่อคะ
ก็เอาไปลืมเปลือกที่มันติดกะลา
เนี่ยเหรอคะสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ลืมตัวนี้แหละลูกแล้วก็ไปล้างให้สะอาดแล้วเราก็ไปสไลด์
ท่านเดี๋ยวเรา
ตายยกไปเลยแปลงนู้นเลยลูก
นำทางเลยค่ะน้องกิ้ว
เกียวพาไปสิลูก
โอ้ ไป
มาเร็ว
ไปลืมเปลือก
โอ้ หนักมาก
อ้าว
โอ้แล้วนี่คืออะไรคะเนี่ยอ๋อมะพร้าว
อันนี้มาทำมะพร้าวกันนะคะ
ค่ะ
จะฝานตัวนี้ลูก ฝานเอาเปลือกมันออกก่อนนะคะ
ทำไมต้องใส่ถุงมือด้วยคะ
กลัวมีดโดนมือลูก
เดี๋ยวมีดโดนมือนะคะ
ต้องระมัดระวัง
นี่ ต้องลืมเอาเปลือกตรงนี้ออกนะคะ
อันนี้คือฝานก่อนที่เราจะเอาไปทำขนมเหรอ
ค่ะเอาตัวนี้ออกให้หมดนะคะ
แสดงว่าเรากินอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
กินทีน้ำเพื่อนไม่ได้มันแข็ง
เอาออกให้หมดแล้วก็
เล่น
มาล้างน้ำตัวนี้นะคะ ล้างตรงนี้เอาลองดูลูก
อันนี้ครับ
เอาถุงมือใส่ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
สางเอาเปลือกออกให้สะอาดรีบทำแล้วยายจะสไลด์ให้ดูแล้วก็
ไม่ให้เหลือสีน้ำตาลเลยใช่ไหม
ค่ะ เริ่มเป็นบาดยาวๆไป
แล้วเศษที่เหลือแล้วเอาไปทำอะไร
ที่เหลือตัวนี้บางคนก็เอาไปให้ไก่ให้เป็ด
คือทุกส่วนของมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์หมดทำขนมได้ด้วย
เดี๋ยวนี้คุณยายจะสไลด์ให้ดูนะคะ
สไลด์แล้วทำไมต้องใช้เขียงแบบนี้ด้วยอะคะ
อันนี้ลองไม่ให้มันลื่นไงลูก
อ๋อถ้าเรามีเขียงธรรมดาทำได้ไหมคะเขียงธรรมดา
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราลองผ้าไม่ได้เพราะเราต้องเอายาวผ้าลูกใหญ่แล้วก็ทำ3ชิ้นเนี่ย
ก็เหมือนสไลด์จริงๆ
นี่
อุ้ยมันบางมากเลยค่ะ
ทำหนาไปมันก็ต้มนานสุกหน่อยอันนี้เราจะทำ A ถ้า B แล้วก็มีมีดอีกอันนึง
ผมเคยเห็นมะพร้าวแก้วเป็น แบบสีอย่างอื่นด้วยครับ
สีอย่างอื่นแล้วก็สมมติว่าเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วก็ใช้ใบเตยแล้วก็เอาสีขนม ใส่นิดนึงให้มันสวย
น้องบ้านขอลองทำหน่อยได้ไหมคะแบบ
เอาเลยเอาเลยเอาใครจะทำกวนลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แค่นี้ค่ะ
เจ๊ขอลองมั้งครับพี่ปัน
ได้
หนูขอลองคนที่สองได้ไหม
ระวังมือด้วยนะ
มันลื่น
นั่นแหละนั่นแหละอ่ะไปเลย ได้ไม่เป็นไร
ผมขอลองมั้งครับ
กิ้วกิ้ว
กิ้ว หั่นยังไงอะคะเดี๋ยวเพิ่งนะ
ใช่อันนี้
ใช้อันนี้เหรอ อ่ะ โอ้ยได้สวยสวยกว่าพี่ปั้นนี่
อ้าว
ไหนเจพี่เฟย์ขอลองทำหน่อยได้ไหมครับ
จัดไปครับ
อย่างนี้หรือเปล่าคะน้องเอื้อคะ กดตรงนี้เหรอคะ เฮ้ยอันนี้ ได้แล้ว แทนแทนแทน
เอาเสร็จหรือยังคะ
เสร็จพอดีเลยค่ะ
นำไปล้างแล้วไปขึ้นหม้อเลยลูก
นี่ค่ะน้องกิฟล้างให้พี่เฟย์หน่อย
เตา
นี่น้ำเย็น
เราแช่ไปตั้งหลายรอบแล้วนะคะเนี่ย
เอาซาวใส่ไอ้กะละมังขึ้นมานี่ลูกให้เสด็จน้ำแล้วเอามาตรงนี้นะคะ แล้วเอาน้ำตาลมาด้วย
ขอถุงมือครับเจ
เหงื่อ เสือ โห กระทะเต็มบ้านเต็มเมือง2 3 5กระทะเลยค่ะ
อ้าวมาแล้วค่ะ
อันนี้เนื้อมะพร้าว ต้องเอาใส่กะละมังไอ้ตัวนี้
ใส่หมดเลยเหรอคะ
ใส่หมดเลย ไปเอาน้ำตาลมาให้คุณยาย
น้ำตาลอ่ะไปหยิบมาหน่อยค่ะ
ตักใส่ให้คุณยาย
น้ำตาลนี่ใส่เท่าไหร่นะคะ
ประมาณครึ่งกิโลลูก
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
เอาใส่อีกลูก
หวังว่าคงหวานมากเลย
ใส่
แล้วนี่น้องกิวนี่
เอาอีก
มาทำขนมทุกวันเลยหรือเปล่านะคะ
เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์อ๋อจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปเรียนหนังสือ
น้ำตาไปเก็บ
นี่เราจะต้มมะพร้าวให้สุกก่อนนะคะ
สีผสมอาหารกับสีที่เขาทำมาแล้วรสชาติเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าใช้เป็นสีธรรมชาติมันจะได้กลิ่นหอม
ๆไปเอาเกลือมาให้คุณยาย เอานิดเดียว
มัน
แค่นี้แหละลูกเพราะว่ามัน
อันนี้มันละลายเป็นน้ำค่ะแต่ที่หนูชิมกันมันเป็นเกล็ดๆนะคะ
เราต้องเอาไปตากด้วยไหมคะเอาไปตาก
แล้วเดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดก่อน
แล้วอย่างนี้ต้องเอาไปตากป่ะ
ไม่ค่ะต้ม ให้มันสุก ต้ม
เราต้องคนไปเรื่อยๆเหรอ
ค่ะตอนใหม่ๆแล้วไม่ต้องคน ดูว่ามะพร้าวสุกแล้วเราต้อง
ขอทำหน่อยครับ
เอาเลยเอาเลยลูก
ต้องคลุกๆครับ
พี่เฟย์ทำมา
น้องปั้นหา
ค่ะ
ทำไหมคะ
ตอนเช้าพี่ๆไปเที่ยวไหนกันมาครับ
ก็ได้ไปตักบาตรทำบุญ
ตั้งแต่ตอนเช้านะคะไปตักบาตรทำบุญ แล้วก็พวกเรานี่เพิ่งรู้นะคะ ว่าคนที่จังหวัดเลยเนี่ย
ตักบาตรด้วยข้าวเหนียว
ใช่เวลาใส่บาตรก็ใส่แค่ข้าวเหนียวแล้วก็ค่อยไปใส่กับข้าวที่วัดไป
ใช่ใช่ใช่
ดูนะคะ ถ้ามันเยอะไปเราก็เอาน้ำเชื่อมตัวนี้ออก
อ๋อออกได้ใช่ไหม
คุณป้าคะทำไมต้องเอาน้ำตาลออก
เพราะว่ามันเยอะไปไง ถ้าเราใส่ไม่พอมะพร้าวเราก็จะเละ เพราะว่าตัวนี้มันอ่อนมากเป็นวุ้น
แล้วพอแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วต้องพักไว้กี่นาทีอะคะ
ก็ถึงถ้ามันเย็นแล้วแต่มันจะแห้ง
มะพร้าวมีประโยชน์มากมายหลายส่วนเลยนะครับ อย่างน้ำและเนื้อมะพร้าวอ่อนก็เฉาะกินได้อร่อยทันทีเลย ส่วนมะพร้าวแก่ก็ขูดเอาเนื้อในไปคั้นเป็นกะทิใช้ประกอบอาหาร ส่วนกะลาที่เหลือก็ยังนำไปประดิษฐ์สิ่งของต่างๆใช้สอยได้ และด้วยความที่ต้นมะพร้าวเป็นไม้ผลที่ปลูกกันคู่ทุกบ้านของคนไทยมาช้านาน ขนมมะพร้าวแก้วจึงเป็นขนมประจำทั่วท้องถิ่นแดนไทยเลยล่ะครับ แต่สำหรับขนมมะพร้าวแก้วที่กลุ่มชาวบ้านแก่งคุดคูร่วมใจกันคิดค้นสูตรจนขึ้นชื่อ เป็นของฝากประจำจังหวัดเลยนั้น มีความอร่อยแตกต่างจากที่อื่นๆ ตรงที่เป็นมะพร้าวแก้วที่ทำมาจากมะพร้าวอ่อน หั่นชิ้นใหญ่เคี่ยวกับน้ำตาล มีรสหวานมัน นุ่มเนียนหนุบหนับ อร่อยกว่าที่ไหนๆที่เราเคยชิมกันเลยล่ะครับ
อันนี้นี่ได้หรือยังอะคะ
อันนี้ได้แล้วเสร็จแล้วค่ะ
น้องๆมันเริ่มเป็นเกล็ดแล้วเนี่ยเห็นปะ
เป็นเกล็ดแล้ว
จริงด้วย
ไปผึ่งให้มันเย็นแล้วก็เอาร่อนน้ำตาลออก
ได้
ก็ดูเหมือนจะหอมแล้วก็อร่อยด้วย
ค่ะอันนี้อร่อยมากๆเลยเอาใส่นี่เอาไปชิมกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวน้องตักที่ไหนได้ไหมคะอ่ะ
ร้อนนะร้อนนะ
พี่ๆได้มาทำกันสดๆแบบนี้ต้องอร่อยแน่นอน
โอ้โห แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
แน่นอน
ฝีมือเราอ่ะขั้น
ขั้นเทพเลยเหรอ
ส่วนผสมขนมมะพร้าวแก้ว มะพร้าวอ่อน 1 กิโลกรัม น้ำตาลทรายเศษ1/2 กิโลกรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา
งั้นเดี๋ยวคุณยายตีมาลองชิมฝีมือของพวกเราหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวลองชิมดูคงจะอร่อยนะคะ
ทำไมถึงต้อง
น้ำตาล
อ๋อ น้ำตาลเยอะไปหน่อย ถ้าคนชอบกินน้ำตาลเยอะ
อร่อยมากๆเลย
พอจะสู้น้องกิ๋วกับน้องเอื้องได้ไหมคะ
ได้ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยยกโป้เลย
เราไม่เชื่อค่ะ หนูอยากกินเอง
อ๋อ
เอาแล้วชิมเลยค่ะ
น้องกิ๋วกับน้องเอื้องก็ชิมฝีมือ
เอาชิมชิมชิม โอ้ยอร่อยมากๆเลย
ต้องบีบน้ำตาลด้วยเหรอคะ
ทำไมต้องก็ได้
อันนี้
เป็นยังไงอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อย
หอมมะพร้าวค่ะ
มะพร้าวมันอ่อนมากๆเลย
เป็นยังไงบ้างคะน้องกิฟรสชาติ
อร่อยค่ะ หวานอมเค็มนิดเดียว
อมเค็มด้วย อมเค็ม จริงเหรอ เป็นไงคะเจรสชาติ
หวานหวานครับ
หวานนะโอเคนะ เป็นยังไงบ้างคะน้องกิวรสชาติขนม
ขนมไทยบ้านผมก็ต้องอร่อยอยู่แล้วสิครับ
โอ้โห วันนี้นี่ต้องขอบคุณคุณยายตีมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับการทำขนมมะพร้าวแก้วในวันนี้นะคะ รวมถึงขอบคุณน้องๆด้วยนะที่ส่งจดหมายเข้ามาให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักขนมมะพร้าวแก้วของขึ้นชื่อของ
แก่งคุดคูค่ะ
เลยเชียงคานมานิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาสนุกกับพวกเราสองคนแบบนี้แล้วก็รีบจดกติกาจากใบตองตามนี้ได้เลยค่ะ
กติกาง่ายๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับทางรายการ ติดต่อมาได้เลยที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ยไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 หรือทางอีเมลขนมไทย @thaipbs.or.th และชมรายการย้อนหลัง พร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.thaipbs.or.th/ขนมไทย และทาง Facebook ของเรานะครับ ชื่อว่า Khanomthai Thaipbs ครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาความสนุกของพวกเราแล้วนะคะพี่เฟย์
ใช่แล้วค่ะ พวกเราทุกคนนะคะ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับรายการ
ขนมไทยอะไรเอ่ย
วันนี้
สวัสดีค่ะ
พี่เฟย์นั่นอะไรอ่ะครับ
อันนั้นประเทศลาวค่ะ รู้ประเทศลาวแล้วว่า เราเคยไปประเทศลาวครั้งนึงใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ